พบกันอีกแล้วนะคะกับ 45 คาลำลูกกาคลอง9ค่ะ วันนี้เอารถ 4 ประตูตัวยกสูงราคาเบาๆมาให้ลูกค้าได้ดูกันอีกแล้ว น้องปอน
โอ้ยสวยมากค่ะพี่ค่ะ
สวยมากค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ ปี 2014 เป็น Wildtrak ด้วยนะ 4 ประตู
เป็นตัว Wildtrak 4 ประตู
ใช่
โอ้
Wildtrak 4 ประตูตัวยกสูงจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวพิเศษ
ค่ะ
Wildtrak จะมีชุดแต่งมาให้แล้ว ราคาเบามาก
ราคาเบาด้วยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ ราคานี้แบบว่าฟังแล้วจริงๆหรอ
ใช่ อ่ะ
368,000 บาท
ราคานี้
เบาไหม
จริงเหรอ
จริงค่ะ
4ประตูนะคะพี่
ใช่ค่ะ 4 ประตูตัวยกสูง Wildtrak ตัวพิเศษแบบนี้
โอ้โห
368,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตลอดอายุสัญญา ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดเหมือนเดิมเลย
ถูกมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันความสวยงามของเขานะคะ ก็คือว่าด้วยความที่เป็นสีเปิดตัวเขา
สีเปิดตัวใช่ไหมคะ
สีก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย
สวยมากสวยสวยสวย
สวยไหมคะ นะเรามาดูตัวนี้
โลโก้ชัดเจนมาก มีไฟตัดตรงตัดหมอกนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แม็กก็เป็นแม็กของเขาจากโรงงานเลยนะคะ
แม็กเดิมโรงงาน
เป็นเครื่อง 2.2 นะคะ 6 สปีดตัวนี้
ค่ะ
นี่ Wildtrak มีบันไดข้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ
สวยมาก
แล้วก็มีตัวนี้นี่แนะนำนำเสนอ ต
เขาเรียักว่าอะไรนะคะพี่
วนี้เป็นแหลกหลังคาค่ะ
แหลกหลังคา
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นปกติแล้วจะไม่มีให้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัวพิเศษเขาก็จะมีมาแบบนี้
ค่ะ
โอ้โหพวงมาลัย multi นะคะ multifunction แอร์แบ็กถุงลมนิรภัย เบาะก็จะเป็นแบบเบาะแบบนี้เลยค่ะ เบาะแบบว่ามีแถบส้ม แถบสีเดียวกับตัวรถนี่คำว่า Wildtrak เห็นไหมคะ
สวยงามมาก
สวยค่ะ ตัวนี้ 368,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาท ภายในโอโถงกว้างขวาง
มีพรมมาให้ด้วยนะจ๊ะ
มีให้เรียบร้อยแล้วค่ะพรมสีแดงเลย
พรมสีแดง
scuff plate ทุกอย่างมีให้หมดแล้วว่ะโอ้โห
การใช้งานคันนี้น้อยมากๆนะคะพี่เนาะ ริ้วรอยการใช้งานคือน้อยมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รถจอดอยู่ที่ 45 คาลำลูกกาคลอง9นะคะ นี่มีตัวนี้ให้ ตัวนี้เขาเรียก roll bar เนาะ
โลบา
ใช่ค่ะ roll bar มากับจากทางศูนย์เลยนะคะ
ใช่เหรอ
นี่
สวยงามมาก
เป็นไง ตัวยกสูง 4 ประตูอ่ะ ลูกค้าราคา 300,000 กว่า
อ่า
มันหายากอยู่แล้วอ่ะ แล้วสภาพอย่างนี้อ่ะฟอร์ดอะค่ะ
ค่ะ
เป็นดีเซลนะคะตัวนี้ ออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดลูกค้ากังวลเรื่องของอาชีพมากๆในช่วงนี้นะคะ ที่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ได้เงื่อนไขฟรีดาวน์บ้าง ลูกค้าต้องมีเครดิตนะคะ
ใช่
หรือถ้าไม่มีเครดิตก็ขอให้ไม่มีแท็กซิ่งนะคะ
ค่ะ
หรือไม่ลูกค้าก็ต้องมีอาชีพที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
ทำเรื่องได้เหมือนกันนะคะ บางคนกังวลอยู่ต่างจังหวัด ไม่ต้องกังวลค่ะ เราส่งเจ้าหน้าที่ไปหาฟรีถึงที่หน้าบ้านเลย
ใช
แล้วถ้าทำเรื่องผ่านเราก็ส่งรถฟรีเหมือนกัน
่ ใช่ค่ะ
บางคนบอกออกบัตรประชาชนใบเดียว บัตรประชาชนใบเดียวก็ทำได้แต่ต้องมีเครดิตที่ดีนะคะ
เครดิตเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ มีเครดิต
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลูกค้าแต่ละท่านเนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าแต่ละท่านเงื่อนไขไม่เหมือนกันแต่ถามว่า
ไม่เหมือนกันค่ะ
เราไม่ได้เก็บเงินจอง เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวล
ค่ะ
เราอยากขายรถ เราก็อยากจะทำให้ลูกค้าได้รถทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย
แล้วก็ได้ 45 บาทด้วย
ได้ 45 บาท เรายื่น 45 บาทให้กับลูกค้าทุกคนอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคนไหนที่กังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะ 45 คาของเราออกรถ 45 บาทขับฟรี 45 วันที่
45 ค่ะค่ะ
45 คาเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ